ราศีตุลค่ะ
ครับราศีตุลเนี่ยนะครับก็เป็นราศีที่เด่นเรื่องคู่มากที่สุด
อืม
นะครับจะเห็นว่าความรักเป็นเรื่องที่ได้ห้าดาวของเขานะคนได้ความรักห้าดาวเนี่ยแทบจะไม่มีเลยมั้งครับ
อืม เนาะ ไม่มีเลยครับ
ไม่มีเลยนะมีมีราศีตุลอยู่คนเดียว
ราศี ราศีเออ
อ่ามีราศีตุลอยู่คนเดียวนะครับสำหรับราศีตุลเนี่ยนะครับเป็นราศีที่ดวงดาวพฤหัสราชาโชคได้คู่อุปถัมภ์นำพาชีวิตก้าวหน้านะครับเพราะอย่างที่บอกคือเรื่องคู่เนี่ยเขาเป็นเรื่องที่เด่นที่สุดนะครับก่อนหน้านี้เจอราหูมาเรื่องคู่นะครับบางคนเจอคนไม่ดีเจอคนมาเอาเปรียบอะไรนะครับแต่พอดาวพฤหัสเข้ามาส่งผลต่อเรือนคู่ครองของราศีตุลเนี่ยก็ทำให้เหมือนกับโอ้โหชีวิตแบบสดใสเลยคู่ก็เลยได้ห้าดาว
อืม
ฟ้าหลังฝน
อ่าถูกต้องเลยทั้งคู่ครอง
อือฮึ
คู่สัญญาด้วยนะครับงานที่มีจะตกลงกันจะได้รายได้ต่อการเซ็นสัญญาไปแล้วถึงจะได้เงินอะไรเงี้ยจะส่งผลดีมากงานที่มีหุ้นส่วนคู่สัญญาการเจรจาและก็ทำให้ได้ผลดีเรื่องการเงินด้วยคือตุลเนี่ยเจอหลายเรื่องนะครับเพราะว่า มุมของพระราหูเนี่ยอาจจะไม่ค่อยถูกกับราศีตุลในช่วงที่ผ่านมาแต่ตอนนี้มันมีตัวช่วยคือดาวพฤหัสเข้ามา นั้นเนี่ยก่อนหน้านี้บางคนเสียเงินลงทุนก็มีปัญหาหกหกเนี่ยทุกอย่างเหล่านี้ จะคลี่คลายความวุ่นวายจากคนรอบตัวจะลดน้อยลงนะครับเรื่องการงานก็จะมีความก้าวหน้ามากขึ้นนะครับนั้นเลขของราศีตุลเนี่ยต้องมีเลขห้าเข้ามาเกี่ยวข้องเพราะดาวพฤหัสคือดาวเลขห้า
อืม
ที่จะเข้ามาสู่ดวงของเรานะครับสี่ ห้านะครับเป็นเลขที่ดีสำหรับเรื่องงานเรื่องการเจรจาห้า เก้าเนี่ยหมายถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะครับแล้วก็เรื่องความแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับเรื่องความสำเร็จความก้าวหน้าที่ดีในชีวิตของราศีตุลได้ครับ
อ่า ราศีมังกรค่ะ
มังกรครับ
ความรักเนี่ยสำคัญนะครับอาจจะมีหนทางที่ทำให้ความสัมพันธ์มันพัฒนาไปในทางที่ดีขึ้นก็ได้คือคุณอย่าไปคิดว่าการแก้ปัญหาคือการแยกย้ายอย่างเดียวนะครับคือถ้ามันคุยกันได้ตกลงกันได้อะไรบางอย่างอาจจะทำให้อยู่ด้วยกันแล้วมีความสุขได้มากขึ้นนะครับดังนั้นก็ถือว่าเป็นราศีที่มีข่าวดีหลายเรื่องเข้ามาเลขของราศีมังกรเนี่ยจะเป็นเลขเก้านะครับจะเห็นว่าเลขเก้าเนี่ยแนะนำก็จะมีเก้าแปดแล้วก็เก้าหกนะครับเพราะว่าเก้าแปดเนี่ยก็หมายถึงเรื่องของการขยับขยายเรื่องของการเงินเรื่องของต่างประเทศนะครับเก้าหกก็เป็นเลขที่ดีที่ส่งผลในเรื่องงานที่ดีให้กับราศีมังกรด้วย
อืม
อืม
ก็แปลว่าราศีมังกรนี่มาดีขึ้นโดยเฉลี่ยทั้งหมด
ยกแผงเลยอ่าดียกแผงเลย
ยกแผงดียกดียกแผง
ดียกแผง
แม้ว่าอาจจะไม่พีคสุดแต่ทั้งแผงดีหมด
ใช่
ดีหมด
ราศีสิงห์ความรักนะครับ สองอีกอุ้ยอุ้ยอุ้ยเลขมงคลหนึ่งสี่กับหนึ่งเก้าครับ
ว้ายสิงห์
อ่านะครับคือราศีสิงห์เนี่ยเป็นราศีที่เป็นเจ้าภาพร่วมของดาวเสาร์ที่เข้ามานะครับดาวเสาร์เราเคยพูดกันไปแล้วว่าเข้าราศีกุมนะครับราศีสิงห์เนี่ยก็โดนแต่ว่าราศีสิงห์เนี่ยไปโดนดาวเสาร์ในเรื่องของความรักแต่จะบอกว่าคนราศีสิงห์เนี่ยมีโอกาสจะมีคู่ในปี
อ่า อืม
หกหก จะได้เจอแฟนในปีหกหกนี้ หรือใครที่คบกันมาสักระยะหนึ่งแล้วก็ต้องดูเพราะว่าจุดวัดใจก็คืออยู่ในปีหกหก หกเจ็ดเนี่ยนะเพราะดาวเสาร์อยู่กับเราเป็นสองปีกว่านะครับก็ดูแลประคับประคองกันให้ดีแต่ว่าเรื่องหนึ่งที่สิงห์เนี่ยเป็นเด่นสุดก็คือเรื่องงานคุณเป็นราศีที่มีโอกาสในเชิงของการโปรโมทที่ดีนะครับมีคนสนับสนุนการเงินที่ตกเหลือแค่สามเนี่ยบอกงานดีทำไมเงินไม่ดีเพราะว่าคุณเป็นราศีที่มีโอกาสถูกโกง
ใช่
มีโอกาสได้เงินไม่ครบตามกำหนดเป็นราศีที่ต้องระมัดระวังในเรื่องของการทำธุรกรรมการเซ็นสัญญาเพราะว่าคู่ที่มีปัญหาเนี่ยมันไม่บางทีบางคนไม่ไปลงคู่รักมันไปลงคู่สัญญา
อ่า
ดังนั้นเนี่ยราศีสิงห์ก็ต้องระวังตรงนั้นนะครับดังนั้นก็ต้องสรุปนะครับว่าราศีสิงห์เนี่ยเป็นราศีที่ดวงวาสนาดีมีคนสนับสนุนนะครับงานเติบโตก้าวสู่ความสำเร็จนะครับคือถ้าเน้นเรื่องงานเรื่องความก้าวหน้าเนี่ยถือว่าโอเคเลยนะครับเลขที่เหมาะพลังของราศีสิงห์เนี่ยเป็นพลังของพระอาทิตย์ก็คือเลขหนึ่งนะครับนั้นเนี่ย
ค่ะ
เลขหนึ่งเนี่ยถ้าเอาเน้นเรื่องการเจรจาเลยนะเรื่องการเจรจาการเงินต้องเป็นหนึ่งสี่จะเหมาะกับราศีสิงห์มาก
หนึ่งสี่
หนึ่งสี่เดี๋ยวถ้าบางคนเน้นบอกอาจารย์บอกงานจะมีความก้าวหน้ามีชื่อเสียงต้องเป็นหนึ่งเก้าเพราะเป็นเลขแห่งความมีชื่อเสียงครับ
หนึ่งสี่หนึ่งเก้า
ครับ ครับยิ่งตรงดวงยิ่งมงคลนะครับค้นหาเลขที่ใช่ด้วย ดี แท็ก เบอร์มงคลเฉพาะคุณครับเบอร์ที่คำนวณจากวันเกิดของคุณแท้ๆนะครับเพราะว่าคนเราเนี่ยนะครับมีวันเกิดที่ไม่เหมือนกันพื้นดวงก็แตกต่างกันครับดังนั้นเนี่ยเราต้องเลือกเบอร์นะครับที่ต่างกันเพื่อให้เหมาะสมกับแต่ละคนครับพร้อมศาสตร์เสริมสิริมงคลทุกระดับเลยครับตั้งแต่เริ่มต้นนะครับจนถึงพรีเมียมเลยครับสามารถเข้าไปเช็คเบอร์มงคลด้วยตัวเองนะครับหรือจะไปจองคิว ดี แท็ก ทีมมงคลนะครับทีมนักพยากรณ์สามารถเข้าไปได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ดี แท็ก ดอท ซี โอ ดอท ที เอช หรือเดินเข้าไปที่ ดี แท็ก Shop ทุกสาขาได้เลยครับ